โอ้ย นานๆทีได้มีโอกาสได้เข้ามานะเกม อาร์ โอ วี เนี่ย อัปเดตไปไกลมาก อัปเดตไวมากด้วย และตอนนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาจากวัดดวงตัวเองซะหน่อย ตอนนี้เรามีลูกแก้วทั่วไปอยู่ ยี่สิบ ลูก เราอยากรู้ว่าดวงของเรานั้นมันยังมีหรือเปล่า แน่นอนว่าก่อนลงแรงก่อนเก็บดาวเราก็ต้องดูดวงตัวเองซะก่อน เข้าไปที่ร้านค้า
I will use my bullets to quell
ไปอย่างลอตเตอรี่ แล้วก็ลูกแก้วลอตเตอรี่ทั่วไป เฮ้ย มี skin อะไรวะวันเนี้ย ไม่ skin อะไรอยู่วะ เหลือแต่ skin กิลเดอร์เอง skin ยังไม่รี ส่วนตัวผมก็อยากได้ skin อ่าของจินน่ามากกว่า นี่ไง มันมี skin ของจินน่าอยู่อ่ะ เห็นไหมอยากให้มันรีจัง ไม่รู้มันจะรีตอนไหน ก่อนที่จะรีอ่ะ ขอให้ได้ลูกแก้วก่อนเถอะ <laughs> ขอให้ได้ลูกแก้ว rare ก่อนเถอะ ขอลองแล้วรอบหนึ่งมับ เลขนำโชคห้าสิบห้า หมุนติ้วติ้ว ท่องนะโมให้ขึ้นใจ ผลปรากฏว่า <laughs> เกลือทั้งนั้น เค็มปีเลยมั้ยเนี่ย ไหนขอลองรอบสองหน่อยสิ มับเขาให้ เลขนำโชคหกสิบหมุนติ้วติ้วท่องนะโมให้ขึ้นใจ มับ ไม่ต่างกันจากรอบเมื่อกี้เลย ดวงเรามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ มารอบที่สามมับเขาให้ หมุนครับ เฮ้ย อะไรวะ อะไรสีทองทอง แร่ของแร่เหรอ มันแร่ตรงไหนวะเนี่ย แร่ไม่เห็นผล เฮ้ย รอบสุดท้าย มับ เลขนำโชคเจ็ดสิบ มันไม่เกี่ยวกับเลขนำโชคหรอกผมว่า ไหน แร่เปล่า <laughs> ไม่มีแร่อะไรเลย ไปเลิก แน่นอนว่าตัวละครที่เราจะเลือกก็คือคีร่า ถึงแม้มันจะ nerf มา แต่มันก็ยังโหดอยู่ ผมบอกตอนนี้เลยว่า ผมจะเล่นคีร่าทั้งซีซั่น ไม่รู้แหละ ผมต้องเป็น main คีร่าให้ได้ และผมต้องทำให้คีร่าผมโล่เต็มให้ได้ แต่เราต้องโล่เต็มแบบมีประสิทธิภาพ จะโล่เต็มแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เข้าใจ แล้วแน่นอนว่าเราจะต้องไปเล่นใน rank rank เราก็เพิ่ง Diamond หนึ่งเองนะ ไม่ค่อยได้เล่นเลยซีซั่นนี้ rank Con เราคงไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปละ เออ แล้วก็ช่างมันละกัน ไว้โอกาสหน้าก็ได้ ไว้ซีซั่นหน้าค่อยค่อยเอาขึ้น rank Con ไว้ว่างๆนั่นแหละ และตำแหน่งที่เราจะไปเล่นก็คือเลน Dark Slayer แล้วก็ฟาร์มป่า มีสองเลนนี้นะ ที่จะเล่นน่ะ <laughs> ตำแหน่งอื่นคงไม่ไหววะ <laughs> ตำแหน่งอื่นคงไม่ไหวป่ะตันให้ได้ก็คือ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
นั่นไงตำแหน่งป่า ส่วนเพราะว่าส่วนมากเราจะเล่นแต่ตำแหน่งป่าซะส่วนใหญ่นะซีซั่นก่อน อ่ะ แบนตัวอะไรดี ตามไม่ทัน เพนเหรอ เออเพนก็น่ากลัวอยู่นะ ฟอร์เรนก็แบนไปแล้ว ไอ้แก๊ก เคน เออ ตัว meta ทั้งนั้น แล้วก็แบนแบนไปเถอะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยลิงเขาก็แบนได้เหรอ แบนลิงด้วยเว้ยลิงโหดแล้ววะ ฝั่งเรา carry จะเอาเป็นแวน เออ
ทีมตรงข้าม เป็นฝ่ายเลือก
what the fuck นี่มันอะไรกัน มาด้วยกันเหรอ หรือว่าไม่วะ อย่าบอกนะว่า คงไม่หรอกมั้งเขาคงจะมาด้วยกัน
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
นั่นไงมัดเขาให้ ไม่ใช่ดีกว่า <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ยไม่ยอนไปเลนกลางเหรอ เพื่อนๆขอมาก่อน ฮัลโหล โอเคไม่ขอเราคงต้องเลือกก่อนแล้วล่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ
ของขวัญ
ยอนเลนกลางนี่นะ
เธอชอบมันไหม
จริงวะ อะไรจะขนาดนั้นล่ะลูก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ฝั่งตรงข้าม <laughs> มีแต่ตัวเบิร์ดคิกซี่เบิร์ดถึงจะไม่ตายหมู่ใช่ไหม ฝั่งเรามอทอสไปซับ ไหนดูซิว่าเลน Dark Slayer เขาจะเอาตัวอะไรมาล้วงช่วยผม หรือไม่จะเอาตัวอะไรมาสร้างจังหวะให้กับ team fight บ้าง ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็นฝ่ายเลือก
อะไรกันครับเนี่ย นี่เหี้ยอะไรครับ พวกมึงได้ที่อะไรกันเนี่ย สาบานว่านี่ rank เฮ้ย ถึงแม้จะเป็น rank Diamond Diamond มันไม่ใช่ต่ำๆแล้วนะ Diamond เนี่ย Diamond มันสูงแล้วนะโหฝั่งนั้นมันเลือกมา โป๊กเดียวตายเลยมั้ยเนี่ย เราเนี่ยฮะ เปลี่ยนตะไลแล้ว เปิดมาก็เอากูแล้ว เปิดมามันก็เล่นกูแล้ว จะรอดไหมเนี่ย โอเคเราไปดูมาละ เรารู้มาแล้วว่าตอนนั้นวิปเขาฟาร์มนะ วิปฟาร์มนี่อันตรายนะ พวก carry ฟาร์มมันแรง ถ้ามันยิ่งเกิดไวเรายิ่งล้วงยากนะ เพราะว่ากว่าเราจะวิ่งเข้าหาตัวมันมันก็แค่อะไรนะ skill สองหลุดใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
มันก็ยิงปั้วปั้วปั้วเราก็ตายได้เลย
ถ้าข้าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
เฮ้ย อ๋อ แวนทำอะไรครับ แวนมึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย มึงทำมึงเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยมันเอาจริงอะนะ เฮ้ย เฮ้ยมันเอาจริงอะนะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะเอาจริงอะนะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันไหมเนี่ยกู แวนเป็นอะไร มึงเหงาเหรอ ทันไหมจ้า เฮ้ย เกือบไม่ทัน เล่นอะไรเนี่ย เอ้ย เป็นบ้าอะไรของมันวะ เฮ้ย เข้าดิ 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 เอาเร็วเร็วเลย ซับซับซับ เอาซับไม่ได้เหรอกูเอาก็ได้แล้วตัวเนี้ย ขอนะ ขอนะ first blood ขอไปก่อนละกัน เอ้ย กูจะกูมาเจออะไรของกูวะเนี่ย กูมาเจออะไรของกู กูปวดหัวกับยอนแล้วกูต้องมาปวดหัวกับมึงอีกเหรอวะเนี่ยแหวน มึงเข้าใจกูไหมเนี่ย เฮ้ย กูป่านะ มึงไม่ใช่ป่านะ มึงเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ กูจ้าวิบเลนกลางมาแล้วเว้ย มาเคลียร์ creep กลางเว้ย
ถึง กลิ่นอาย
เอา เอา เอาเหรอ มึงจะเอากูเหรอ
จังเลย
ขอหน่อยดิ ขอหน่อย ขอหน่อย ไม่ได้เว้ย เออ ยังดีได้ assist อยู่ เปิดเลยไหม โอเค เพื่อนว่าเปิดเลย เปิดก็เปิดตามเพื่อน เยียนหน้าอยู่กับยอน เยียนหน้าเลยกับยอนอยู่เราก็ เอาได้อย่างสบายสบายเลนกลางไอ้กิกซี่มาว่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ ulti ทำไม ulti ทำไมครับเปียเฮ้ย ถ้าต้นเกมเรากดมาได้เราน่าจะเอาอยู่แล้วมั้ง แต่ว่าเทลเราเป็นงานมากเลยนะ
ไม่ต้อง
เฮ้ยยอนโดนเหลายอนโดนเหลา <laughs> ยอนโดนเหลา เฮ้ยยอนโดนเหลาเว้ย เลนล่างก็พยายามกดดันได้อย่างเต็มที่ ดีมาก กดเลนสจวดไว้เอาย้อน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 โดนเหลาทันไหมกู ไม่น่ารอด เออ ตายไหมน่ะ โอเค เฮ้ย ตายคู่ปะกลับไปฟาร์มต่อ <laughs> ช่างมันปล่อยมันตายไปเถอะ คือเลนล่างก็ fight บ่อยเกิน เดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep เลน Dark Slayer สักหน่อย อันนี้เป็นมังกรหรือว่าตัวอะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่ามังกรหรือเปล่า ฟีนกับผีเสื้อเนี่ย <laughs> คงไม่น่าเขาคงไม่เรียกมังกรหรอกมั้งผมว่าเฮ้ยกลางกลางกลางเข้าเลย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 ไปไหน จะไปไหนครับจะไปไหนครับ เคลียร์เฮ้ย เราต้องกดมันเดี๋ยวมันกดเราเดี๋ยวเราไม่เกิด ไปย้อนเอาดิ ย้อนเอารอนมา ดึงมันมา เฮ้ยเยน่าเหมือนมันรู้เว้ย เส้นมันแรงดี เฮ้ยแวน แวนโดนเหลา แวนโดนเหลา แวน <laughs> โดนเหลารอดเว้ย แวนรอดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเข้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 าย้อนเข้าย้อนย้อนไอ้ย้อนโอ้โหมึงถอยไปสุดหลังบ่อมึงเลยไหมฮะ มึงไม่ถอยไปสุดหลังบ่อมึงเลยล่ะนี่ถอยขนาดเนี้ยอ่ากูก็บอกอยู่กูอยู่ข้างมองเห็นกูหรือไงวะเลนล่างก็บวกกันไม่พักเลย <laughs> เลนล่างบวกกันไม่พักเลย อ้าวย้อนตายไอ้ห่า ตอนกูอยู่เสือกไม่เข้าตอนมึงเข้ากูเสือกไม่อยู่อะไรของมึงวะเลือกมาก็นึกว่าจะโชว์เทพ แบบจะเอามาโชว์แบบย้อนเลนกลางอะไรมาเนี่ยเอาให้ได้นะเลนเนี่ย
คือคนที่
เอาให้ได้เอาให้ได้
ของข้า
เข้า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  ให้ตายให้ตายเพี้ยสวยเอาเลยนะป้อมเนี่ยขอเตรียมมังกรเล็กแป๊บ สรุปมันเรียกว่ามังกรหรือว่าเรียกว่าอะไรวะ ผีเสื้อกรเหรอ เอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะ เอาป่ะล่ะไปดักหน้าที่มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย วิ่งไม่คิดชีวิตเลยอ่ะดูดิวิ่งเบียดหินไปเลย วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยเชียวอ้าวทำไมกูเด้งออกมาได้ปะ อยู่ดีกูเด้งออกมาเฮ้ย เฮ้ยเกือบยกโดนกูซะแล้ว เอาเปล่าไอ้ยายไม่ไม่โดนไม่โดน แหมถ้าโดนเมื่อกี้ดี skill สองส่วนเลยเนี่ย เสียดายจังไม่โดนเฮ้ยมาว่ะมันมาว่ะ มาเยอะจัง มาเยอะจังของงัดหน่อยเอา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 ไอ้นี่มันมั่วไอ้นี่มันมั่วแล้วต่อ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  เฮ้ยอุ้ยจ้ะยอนมีการอ้อมหลังมาด้วยเว้ย เหมือนจะดีอะครับขอเปิดด้านหน่อยนะ สจวตคงไม่มาหรอก มันเคลียร์คลิปกลางอยู่
ข้าอยากได้อะไรก็ต้องได้
อยู่ไหนครับสจวตสจวตสจวต ขอหน่อยสจวตยอนเฮ้ย ไม่ให้รัดหรอกนะมันจะมาลาดเราใช่ไหมล่ะ ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ อย่ามาลาดป่าที่ลูกจะป่าไม่เกิดนะลูกนะ <laughs> เดี๋ยวป่าไม่เกิดนะเลนกลางเราจะมีไฟเดี๋ยวขอเคลียร์คลิปบนก่อนเดี๋ยวเขาลงไปช่วยแล้วกันนะเดี๋ยวเพิ่งตายหมดนะ เอาตายไปแล้วหนึ่งยอนตายด้วย <laughs> ยอนกูตาย เฮ้ย ตรงกลางผมมาแล้วผมมาแล้วโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยเฮียอ้าววิ่งไปหาเพื่อนตายคู่ โดนล็อกอยู่แล้ววิ่งไปหาเพื่อนก็ตายสิครับอ้าวเพื่อนกูตายเฮ้ยมันทำเพื่อนกูเหรอ มันจะไปไหนอะ ไปไหน แหมฆ่าเพื่อนกูก็จะหนีง่ายแล้วจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนลำใส่จะลำใส่จะลำใส่ เฮ้ย ไม่ง่ายหรอกนะคิดจะหนีงั้นหรือป้อมกลางมันยังไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ป้อมกลางมันเหนียวมาก ป้อมกลางโคตรเหนียว มันกันตลอดไงงั้นขอป้อมบนแล้วกันนะ
จะคิดจะไปไหน
สจวดมาอุ้ยมันตีสวนเลยว่ะ โอ้โหโอ้โหเจ็บแท้เจ็บแท้ขาป้อมดีไหมโอเคไม่ขาก็ได้โคตรเจ็บเลย เหมือนกิ๊กกี้จะเดินมานะนั่นไงมันเดินมาทำไมหรอเดินมาทำไมเดินมาทำไมตายเดินมาอย่างกล้าหาญ งั้นนายก็ตายอย่างกล้าหาญไปซะ แต่ที่รู้ตอนนี้ก็คือว่าบัฟแดงเรานี่มันยังไม่เกิดแล้วมันนะตั้งแต่เอารอบแรกเนี่ยผมยังไม่เห็นมันเกิดเลยอ่ะ เออแปลกไหม ไม่ได้ไปเอาสักทีแต่ว่ามันยังไม่เกิด ใช้เวลานานนะหรือว่ามีคนไปขโมยวะ <laughs> ผมว่าแวนไปขโมยแน่เลยวะ ไม่ใช่เว้ยแต่เป็นเทล <laughs> เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดกำลังไป
นึกว่านึกนึกว่าแวนเฮ้ยเข้าดิเอามัน ไอ้โดนขัด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอ้ย skill หนึ่งไม่ทัน skill หนึ่งไม่ได้เมื่อกี้โดนขัดเอายอนโดนยกยอนโดนยก ยอนโดนเหลา ยอนโดนแล้วเหลา ได้ไหมในป้อมเนี่ย เอาให้ได้นะ เอาให้ได้นะมันมาแล้วมาแล้วเฮ้ยหมดฮอตใจะเย็นเพื่อน บ้านเขาลูก ปุ๊บปุ๊บโอ้ยไม่โดนใครเว้ย รอมันออกมา รอมันจากบ้าน โอ้ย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 เกือบตาย ย้อนเกือบตายงับไอ้โดนยกไอ้โดนขัด <laughs> มันจะเข้าพุ่งเข้าไปแล้วก็ skill สองซะหน่อย ไม่ได้ไว้โดนขัดก่อนตายเลยมันจะแอคซะหน่อยไม่ได้แอคเลยใช้ออกแทนนะดิ เฮ้ยแวนสั่งโจมตีแล้วแวนสั่งโจมตีแล้วเข้าให้มันหน่อย เข้าไปหมดฮอตแวนสั่งโจมตีเออสวยแวนอ้อมหลังมาแล้วเปียะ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  แวนอ้อมหลังมาแล้ว แวนอยู่คนเดียวแวนอยู่คนเดียว <laughs> แวนอยู่คนเดียว เฮ้ยหมดฮอตไม่ได้มาค้ำให้หมดฮอตมันรู้ไงว่าใครมีประโยชน์ใครไม่มีประโยชน์ <laughs> หยอกหยอกหยอกเมื่อกี้นี้หมดฮอตมันมากันเทลเทลมันจะตายไงหมดฮอตต้องกลับมากัน เยน่าอยู่คนเดียวหรือเปล่านะฮะ เคลียร์คลิปคนเดียวชิวเลยนะเราอะ ชิวเลยเปล่านี่ก็ชิวเกิน เคลียร์คลิปไม่ดูตาม้าตาเรือเลย โอเคเทลสั่งโจมตี Dark Slayer แล้วก็โจมตีต่อ
ตัวจริงกัน
โมทอสก็ไปไล่วิบอยู่เห็นไหม <laughs> โมทอสไปไล่วิบไอ้ยายอนยิงช่วยได้ฆ่าซะด้วยสิ โอ้ยอย่างเอา เดี๋ยวปล่อยมังกรให้ ทำเลนปล่อยมังกรทำเลนไปก่อนเดี๋ยวขอเอา buff ฟ้าเดี๋ยวลงไปช่วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่งตายหมดนะ ว่าคลิปบนก็มาบ่อยๆเนาะ ไม่มีคนมาดันคลิปบนเท่าไหร่เลยเนี่ยแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามอ้าวยอนยอน
An ally has been
<laughs> มึงอ้อมหลังไปทำไมมึงคิดว่าเป็น assassin เหรอมึงอ้อมหลังเป็นไงฮะ เราจะยังไม่ด่านะเราจะยังไม่ด่า เราต้องวัดกันที่ผลงาน ดีไม่ดีต้องวัดกันที่ผลงานแล้วค่อยด่าหมอทอดโดนไล่ตามอยู่ วิบมันจะมาหาเราไปวะไหนลองอยากดักดูสิ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
ดักดูหน่อยว่าจะมาไม่มาเออมันมาเว้ย
ข้าทิ้งไปหมด
ขอสักหนึ่งตัวแล้วกันนะ <laughs> เดินมาแบบนี้ ไอ้ได้ป้อมนะเนี่ยเรา เฮ้ยได้ป้อมนะเนี่ยเรา ขอป้อมแล้วกันนะครับ ชุบชุบแตกไปแล้วหนึ่งป้อมป้อมบนได้ไหมวะ น่าจะได้นะถ้ามันยังไม่กลับมา มันจะกลับมาแล้วอ่ะ จิกซี่มาแล้วสจวตมาแล้ว จิกซี่อ้อมหลังมาแล้ว
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุด
ทันไหมวะ ได้ไหมวะ
ข้า
น่าจะได้มั้งเปียะเปียะเปียะได้อยู่มั้ง
กำลังไปหา
โอ้ไม่ได้แล้วดูสตันคีบตายก่อน มับมับเอ้ยเฮ้ยแม่เกือบซะแล้วเกือบแล้วเกือบโดนยก
ไม่ต้อง
<laughs> เกือบเหตุการณ์ซ้ำรอย เฮ้ยแต่ก็ไม่ซ้ำหรอกนะเดี๋ยวขอดูดักหน่อยสิ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ขอดักดูหน่อยสิว่ามันจะมาไม่มาอลิสไปแล้ว เอากิกซี่ไปแล้วเหรอเฮ้ยกิกซี่ไม่ไป
เจ้าซ่อนนะ
อ้าว เลือดปลอมแค่นี้คิดว่าจะกันได้กันหรือโอ้ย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  เอ้ยเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่เกือบแล้ว แหมโดนยกซะก่อน ตั้งแต่ต้นเกมจนถึงตอนนี้เนี่ยนะ แวนก็ยังไม่เลิกแย่ง buff กูอีก เออมึงก็รู้กูได้ใช้ buff ฟ้าเนี่ย buff แดงเท่าไหร่หรอกมึงก็แย่งก็แย่งไปสิ
An ally has
ที่ห่าเอาเปล่าเอาเปล่าไอ้โดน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 เข้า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 ขอตีธรรมดาตีธรรมดา ตาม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 เฮ้ยตามไม่ทันเสียดายเชียว แล้วแวนมันก็จะกลับไปทำอะไรวะ ยังมันยังไม่มาอีกวะเนี่ย โอ้ย มันยังกลับไปตี creep เล็กอยู่นะไอ้ห่าเพื่อเขาจะจบบ้านแล้วมันยังไปตี creep เล็กอยู่เหรอ อ้าวเข้ามาตรงนี้เอาเทลตายแล้วเทลตายเทลตาย แล้วมันก็ไปเอา buff แดงต่ออีกไอ้เหี้ยแวดมึงจะมาตอนไหนเนี่ยมึงจะให้เพื่อนมึงตายหมดก่อนค่อยมาเหรอโอ้ยห่าเก็บ creep หมดเลยไม่เหลือเลยนะมันเอาอ่ะ
กำลังไปหา
กว่าจะเฮ้ยเกือบกว่ามันจะมาน่ะ บ้า มึงเดินมายังมาแวะตี creep ฝั่งเขาอีกแค่นั้นไอ้ห่าแทนที่จะมารีบ fight ไอ้นี่มึงน้ำหน้ามันทำไมมึงรับหน้ามันทำไมตาย มึงยังไม่มาอีกแล้วมึงยังยิง creep ตี creep อยู่อีกเหรอไอ้ห่าทีม fight เขา fight อยู่เอ้ยมันจะตายไม่ตายเนี่ย
เจ้าซ่อน
เมื่อไหร่มันจะมามึงกลับไปไหนกลับไปเพื่อตี creep เล็กฝั่งเราโอ้ยกูปวดหัวว่ะ ห่าอะไรของมันวะ เขาทำไมเข้ามาเหรอเปี้ยเปี้ยไม่ตายเว้ยอ้าวโดนเหลามึงจะเหลากูเหรอช่วยหน่อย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 โดนเหลาโดนเหลา <laughs> ไม่เกือบตาย มันจะไม่มาอีกแล้วน่ะผมไม่ได้เปิดไมค์นะเดี๋ยวมันด่าสวนขี้เกียจขี้เกียจด่ากับมัน <laughs> ขี้เกียจด่ากับมันไม่ต้องเปิดไมค์จบยากแท้มันกันแน่นเกิน
กำลังไป
โอ๊ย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 แรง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 โอ้ยแรง แรงมาก หมดทอสใจเย็นเอาบ้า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 นเออโอ้ยขี้แตกแต่บ้านแตกก่อน จนจนเขาจบบ้านแล้วอะมันก็ยังไม่มา มันจะฟาร์มอะไรกันนักกันหนาเราฟาร์ม creep ฝั่งตัวเองเสร็จมาฟาร์ม creep ฝั่งเขา creep ฝั่งเขาเสร็จ creep ฝั่งตัวเองเกิดก็กลับไปฟาร์ม creep ฝั่งตัวเองก็แทนที่จะรีบมา fight fight อยู่ใกล้ๆยังไม่มาเนี่ยไอ้ห่ามา จากนั้นเราก็ได้ดาววะ จะไม่จะปวดหัวหัวร้อนไปสักนิดหนึ่งก็เถอะยังเหนื่อยเลยเจอแบบนี้โคตรปวดหัวเลย Legendary ด้วยเรา เอ็ม วี พี ด้วยเหรียญทองอีกตัวก็เป็นลูกรักของพ่อจริงๆเล่นง่ายนะคิดได้เล่นง่ายเล่นง่ายเล่นง่ายมากใครอยากจะลองหัดเล่นก็ลองเล่นดูนะ เอ็ม วี พี มันต้องเราสิวะ เอ้ยไม่ใช่เราได้ไง เอ็ม วี พี เนี่ย สร้างประโยชน์เยอะขนาดนี้ เห็นแบบนี้ก็ไม่ไม่ไร้ประโยชน์นะเราเนี่ยอย่างที่บอกแหละถ้าไม่มีเทลกับโมทอสเราน่าจะแพ้ จริง ถ้าไม่มีเทลกับโมทอสเราแพ้ไปนานแล้วจริง ในแมตช์นี้ไหนขอดูผลงานหน่อยสิจะด่าใครดี <laughs> ไอ้ยอนเลือกมาก็นึกว่าจะมาโชว์เทพตรงข้ามกับเทพเลยเนี่ยกลายเป็นโง่แทนไอ้แวนก็มีแต่แย่ง buff กูอย่างเดียว ฟาร์ม creep กูอย่างเดียว ไม่มา fight นะมึงเนี่ยฟาร์มตั้งแต่ต้นจนจบเลยไหมไอ้ยอนนี่ก็ห่วยเกิน ขออนุญาต report ครับจ่า ก่อกวนและโยนเกมไป มันจะบอกว่าไม่พบพฤติกรรมเลยเนี่ย เฮ้ย ตามจริงแล้วเนี่ยถ้าหากเลือกตำแหน่งไหนมาก็ต้องเล่นตำแหน่งนั้นถ้าเลือกตำแหน่งนั้นมาแล้วไม่เล่นตำแหน่งนั้นแสดงว่าคุณทำผิดแล้วนะอันนั้นถือว่าต้องลบหนึ่งแต้มแล้วนะหนึ่งแต้มถึงสองแต้มได้แล้วนะแถมโยนเกมแบบนี้อีกนะอย่างน้อยก็ต้องโดนหักสองแต้มถึงสามแต้มเป็นขั้นต่ำแล้วอะไรครับเนี่ยทำผิดอยู่เห็นนะไม่ไม่ลบคะแนนได้ไงตอนแรกว่าจะกดอีกสักตาหนึ่งนะแต่พอเจอแบบนี้ผมไม่อยากกดอีกเลยว่ะเจอแบบนี้เนี่ยเจอทั้งแย่ง creep เจอทั้งแย่ง buff เจอทั้งโยนเกมใครมันจะไปทนได้วะ ปวดหัวว่ะ